สุขัง รุกขสะฉายวะ อุปสันโต สุขัง เสติ ร่มเงาของต้นไม้ย่อมอำนวยความสุขให้ได้ฉันใด ผู้สงบระงับย่อมอยู่เป็นสุขได้ฉันนั้น วันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดของทุกปี คณะสงฆ์ทั่วทั้งประเทศในระดับพระคณาจารย์ตั้งแต่สิบพรรษาขึ้นไป จะเดินทางเข้าร่วมงานปริวาสกรรมที่ได้จัดทำขึ้นเป็นประจำในทุกๆปี และในปีนี้ก็เช่นกัน การเข้าปริวาสกรรมของพระคณาจารย์ในครั้งที่ สี่สิบเอ็ด จัดขึ้นที่วัดจันทร์ ตำบลทางพระ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง โดยมีพระมหาตโนดกันตโพ เจ้าอาวาสวัดจันทร์ ถวายการต้อนรับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ที่ได้เดินทางมาเข้าร่วมปริวาสกรรม รวมทั้งสิ้น สามร้อยสิบสาม รูป สองร้อยห้าสิบแปด วัด ห้าสิบเก้า จังหวัดทั่วทั้งประเทศ ซึ่งถือเป็นโอกาสดีและโอกาสเดียวของชาวจังหวัดอ่างทอง และจังหวัดใกล้เคียง ที่จะได้ร่วมทำบุญใส่บาตรข้าวพระ อาหารหวานคาว น้ำปานะ และร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา การเข้าร่วมบุญในครั้งนี้ ถือเป็นบุญใหญ่ ได้อานิสงส์มาก ผู้ที่ได้มาร่วมบุญในทุกๆวัน ซึ่งเป็นโอกาสที่ดี หนึ่งปีเพียงครั้งเดียว สำหรับชาวจังหวัดอ่างทอง ที่จะได้ทำบุญกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ จำนวน สามร้อยสิบสาม รูป สองร้อยห้าสิบแปด วัด ภายในวันเดียว ซึ่งการจัดปริวาสกรรมของพระคณาจารย์ในแต่ละปีนั้น จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามจังหวัดต่างๆทั่วทั้งประเทศ และสำหรับในปีนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของชาวจังหวัดอ่างทอง และจังหวัดใกล้เคียง ที่ชาวจังหวัดอ่างทองจะได้ทำบุญใหญ่ จึงขอเชิญชวนญาติธรรมทุกคนทุกท่านได้ร่วมบุญในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ส สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้น ในการนี้ท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย เศรษฐีเรือทอง ประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ก็ได้เข้าร่วมกิจกรรม งานปริวาสกรรมในครั้งนี้อีกด้วย ซึ่งทางท่านเจ้าคุณนั้นต้องขออนุโมทนาบุญกับศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองทุกคนทุกท่าน โดยเฉพาะชาวตลาดผักสี่มุมเมืองที่ได้นำผักเข้าร่วมโรงครัว เพื่อนำมาประกอบอาหารถวายพระสงฆ์หมู่ใหญ่ และขออนุโมทนาบุญกับบริษัทชัยพฤกษ์ผ้าม่าน โดยคุณพึ่ง ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ผ้าม่านทุกชนิด ได้นำข้าวหมากสมุนไพรและขนมหวานร่วมถวายพระในวันแรกสำหรับท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์พระโสพลพัฒนคุณนั้น ได้เป็นเจ้าภาพ ได้นำบาร์บีคิวเศรษฐีเรือทองจัดถวายใส่บาตรพระทุกรูปในวันแรกเช่นเดียวกัน และขออนุโมทนาบุญกับชาวเศรษฐีเรือทอง โดยเฉพาะศิษยานุศิษย์ชาวจังหวัดอ่างทอง ที่ได้มาร่วมบุญทุกคนทุกท่าน และญาติธรรมที่มีความศรัทธาในวัดจันทร์ รวมถึงศิษยานุศิษย์ของพระมหาตโนดกันตโพ เจ้าอาวาสวัดจันทร์ ยินดีต้อนรับและอนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่าน ที่ได้เดินทางมาเข้าร่วมทำบุญ ใส่บาตรพระในตอนเช้าในทุกๆวัน การใส่บาตรพระนั้นจะเริ่มต้นตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปในทุกวัน และจะสิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้เท่านั้น คุณผู้ชมจะติดตามกิจกรรมต่างๆของวัดผู้น้อย และกิจกรรมภายในงานปริวาสกรรม ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ที่วัดจันทร์ ตำบลทางพระ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองได้ ในรายการที่นี่ เศรษฐีเรือทอง